ตัวเต็มมังงะแบล็คโคลเวอร์ในตอนที่ 350 แอตตาเนี่ยใกล้จะเจอกับลูเซียสอีกครั้งหนึ่งแล้ว และก่อนที่จะไปเริ่มศึกตัดสินแอสตาเนี่ยจะต้องจัดการกับมันให้ได้ซะก่อน ซึ่งเป็นใครหรือว่าเป็นอะไรนั้นเนี่ย เดี๋ยวไปดูในเนื้อหากันเลยดีกว่า เอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำเกี่ยวกับ แบล็คโคลเวอร์ นะครับผมหรือว่ามังงะ แบล็คโคลเวอร์ ในตอนที่ 350 ซึ่งต้องบอกก่อนว่าก็เป็นอีกหนึ่งตอนนะครับผมที่เคยทำไปแล้วว่ามันมีครบรสจริงๆนะครับผมสำหรับณตอนนี้นะครับผมจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยถ้าใครอยากหาอ่านก็แอปมังงะพัดนะครับผมที่เดิมเลยลิงก์เนี่ยจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ ซึ่งตอนแรกนะครับผมเปิดฉากมาเนี่ยก็จะเป็นตอนต่อจากตอนที่แล้วใช่ไหมที่แอสตาเนี่ยสามารถจัดการซิสเตอร์ลินลี่ได้นะครับผมซึ่งก็เข้าไปประคองเพราะว่าร่างเนี่ยกำลังจะตกลงมานะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนแอสตาน่ะจะเรียกขึ้นมาว่าซิสเตอร์ซึ่งตัวของซิสเตอร์เองเนี่ยเขาก็ตอบกลับมาเช่นเดียวกันนะครับว่าแอสตาคุงซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็เป็นการพูดคุยกันว่าฉันขอโทษนะที่พูดจารุนแรงกับเธอมาโดยตลอด ซึ่งตัวของแอตตาเนี่ยเขาก็ได้พูดออกมาเหมือนกันในจังหวะที่ซิสเตอร์ร้องไห้นะแอตตาเขาก็พยายามที่จะปลอบใจว่าเรื่องแบบนั้นเนี่ยช่างมันเถอะครับ ซึ่งซิสเตอร์เองเนี่ยเขาก็คิดในใจด้วยนะครับว่าฉันเนี่ยทำเรื่องโหดร้ายกับทุกคนอย่างมากมาย ซึ่งตัวของซิสเตอร์ก็เลยได้บอกว่าฉันเศร้าใจกับการแบ่งชนชั้นด้วยพลังเวทที่โลกขั้นสูง อยากจะให้ผู้คนเท่าเทียมกันมีความสุขถึงได้มาเป็นนักบวชหรือเป็นซิสเตอร์นั่นเอง และเขาเนี่ยก็เลยได้บอกว่า แต่สมาคมหรือว่าโบสถ์นะครับผมหรือว่าที่ให้มีการรวมตัวของซิสเตอร์เนี่ยก็มีการแบ่งชนชั้นกันนะครับผมด้วยระดับพลังนะครับผมที่ต่างกันตามพลังเวทนั่นเอง และเขาเนี่ยจึงได้บอกว่าฉันจึงหนีมายังโลกที่ถูกทิ้ง หรือว่าหมู่บ้านฮาร์ดของแอสตาถึงจะสวดภาวนาต่อพระเจ้าสักเท่าไหร่นะครับมันก็ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้นะครับก็ได้มาอยู่ที่หมู่บ้านฮาร์ดมาเลี้ยงดูเด็กกำพร้านะครับแล้วก็ได้พูดออกมาว่าอย่างน้อยเนี่ยถึงจะเป็นคนอย่างฉันเนี่ยก็อยากจะช่วยเหลือนะครับผมคนที่ช่วยได้นะครับซิสเตอร์เองเนี่ยก็ดูเหมือนแบบว่าจะเจ็บหนักอยู่นะซึ่งตัวของแอตตาเนี่ยก็เลยเรียกว่าซิสเตอร์ครับ ตัวของริวนะครับผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกแอสตานะแข็งแกร่งขึ้นมากแล้วนะก็เพราะได้เธอเนี่ยช่วยไว้ยังไงล่ะแอตตาก็หันมาแล้วก็เรียกว่าริว ริวเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อว่าคราวนี้เนี่ยลองพึ่งพาผู้ชายที่เธอช่วยไว้ดูบ้างไหมสาวน้อย ซึ่งตัวของซีเตอร์เนี่ยก็แบบน้ำตาอาบหน้าเลยนะเขาก็เลยได้เรียกว่าแอสตาและเขาเนี่ยก็ได้อธิบายว่าศึกตัดสินที่อาณาจักรโคเวอร์เนี่ยจะเหลืออีกแค่ 3 วัน ก่อนที่จะถึงวันนั้นนะครับผมตัวของลูเซียนเนี่ยกำลังเตรียมการนะครับเอาเวทมนต์กายเนื้อนะครับผมของดันเต้เวทมนต์เลือดของวานิก้าแล้วก็เวทมนต์กระดูกของเซนอนนะครับผมก็คือทั้ง 3 เวทมนต์นี้เนี่ยมันเป็นเวทมนต์ของพี่น้องโซกติสนะครับมาหลอมรวมกับเวทมนต์วิญญาณของเขานะครับผมจนได้พลังอันตรายออกมานะครับผมหรือว่าพลังอันร้ายกาจนั่นเอง ซึ่งตัวของซีเตอร์เนี่ยจึงได้พูดออกมาว่าสามารถเปลี่ยนร่างกายและจิตใจของคนอื่นได้ตามที่ตัวเองเนี่ยต้องการหรือจะสร้างคนขึ้นมาจากศูนย์เลยเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยาก เป็นเวทมนต์ที่ราวกับว่าเป็นพระเจ้าอย่างแท้จริง ในวันที่จะเป็นวันศึกตัดสินนั้นเนี่ยเขาเนี่ยจะยึดเอาเวทมนต์ทั้งหมดบนโลกใบนี้ออกมานะครับผมซึ่งตัวของแอสตราเนี่ยมันก็เลยได้พูดออกมาเลยนะครับว่าจะยึดเวทมนต์ทั้งหมดของโลกเลยงั้นเหรอ ซึ่งตัวของซีเตอร์เนี่ยเขาก็พูดออกมาต่อว่าแน่นอนว่าที่ฮิโนคุนิหรือดินแดนแห่งดวงอาทิตย์นี้เนี่ยก็จะโดนไปด้วยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้แบบว่าร้องออกมาอีกครั้งหนึ่งแบบว่าหนักเลยครั้งนี้คือร้องออกมาว่าฉันนี่แบบละอายใจมากจริงๆขอโทษด้วยขอโทษด้วยนะทุกคนแต่หลังจากที่ตัวของซีเตอร์พูดออกมาแบบนี้เขาก็เลยได้บอกว่าสิ่งที่ฉันขอโทษไปเนี่ยก็คือสิ่งที่ฉันเนี่ยไปช่วยลูเซียสในการปลุกมังกรห้าเสียนขึ้นมาและทำให้ทุกคนเนี่ยต้องเจอกับความอันตรายและโหดร้ายซึ่งตัวของแอตตาก็เลยได้บอกว่าซีเตอร์ไม่ได้เป็นคนผิดหรอกครับผมจะไม่ยอมให้ใครมาโทษซีเตอร์ได้แม้แต่คนเดียวและตัวของซีเตอร์ก็เลยได้บอกขอบคุณออกมานะครับแล้วก็สลบไปซึ่งตัวของแอตตาก็พยายามที่จะเรียกริวเนี่ยจึงได้บอกว่าเขาเนี่ยยังไม่ตายหรอกนะแต่การที่จะปลุกซีเตอร์ให้ตื่นขึ้นมาได้นั้นเนี่ยน่าจะมีวิธีเดียวนั่นก็คือโค่นล้มนะครับผมตัวของลูเซียสเท่านั้นซึ่งตัวของริวเนี่ยจึงได้ฝากฟูมิโตะนะครับผมให้ใช้เวทมนต์ฟื้นฟูนะครับผมก็คือเวทมนต์ฟื้นพลังเนี่ยเพื่อที่จะทำเผื่อไว้ก่อนนะครับผมเผื่อว่ามีอะไรฉุกเฉินหรือว่ามันมีแบบอาการบาดเจ็บมากๆนะครับมันจะได้รักษาได้ทันท่วงทีนั่นเองซึ่งตัวของแอตตาเนี่ยจึงได้ขอบคุณฟูมิโตะนะครับแล้วก็ฝากซีเตอร์ลิลลี่ไว้กับตัวของเขานะครับฟูมิโตะก็รับหน้าที่นั้นไปซึ่งตอนนั้นเนี่ยแอตตาก็เลยได้พูดออกมาว่ารอก่อนนะซีเตอร์ ผมเนี่ยจะโค่นล้มลูเซียสให้ได้และเพื่อการนั้น ผมเองจะต้องฟันไอ้เจ้ามังกรที่อยู่ข้างหลังนี่ ทิ้งให้ได้ซะตอนนี้เลยนี่ก็เป็นการจบไปนะครับผมสำหรับมังงะแบล็คโคลเวอร์ในตอนที่ 350 นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าสนุกมากๆเลยนะแล้วก็คิดว่าถ้าจัดการนะครับผมกับมังกรตัวนี้ได้แล้วเนี่ยก็น่าจะยิงตรงนะครับไปอาณาจักรโคเวอร์ได้ทันทีนะครับผมซึ่งทุกคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่และไอ้พาลาดินที่มาอีกหนึ่งคนที่มันชื่อฮีทกีดล่ะไม่ต้องไปจัดการมันหรอต้องบอกก่อนว่าไอ้ฮีทกีดที่ต้องจัดการเนี่ยคือมันมีทางด้านโยซึงะนะครับผมที่เรียกได้ว่าขนานนามตัวเองว่าเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดใน7ริวเซนเนี่ยควบคุมอยู่แล้วนะครับคิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องยากนะครับผมสำหรับโยซึงะที่จะจัดการนะครับผมกับไอ้ฮีทกรีดนะครับก็เลยคิดว่าถ้าเคลียร์มังกรเรียบร้อยนะครับผมหรือว่าจัดการมังกรเรียบร้อยเนี่ยทางด้านโยซึงะเองเนี่ยก็น่าจะเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็พร้อมไปที่อาณาจักรโคเวอร์นะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปในตอนที่เราทำอัปเดตแหละว่ากลัวว่าแอตตาไปแล้วหน่วยกระทิงดำเนี่ยจะสวนนะครับผมจะกลายเป็นแบบว่าการสวนทางกันซะมากกว่านะครับมันจะทำให้การเตรียมการหรือการเตรียมกำลังรบหรือกลยุทธ์ในการต่อสู้กับลูเซียนเนี่ยมันอาจจะยุ่งยากนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยคือมันแบบว่าสวนทางกันสวนเวลากันไปหน่อยนะครับผมแต่ถ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยก็คือจะไปรวมตัวกันหน่วยกระทิงดำแล้วก็จะหากลยุทธ์ในการต่อสู้นะครับกับตัวของลูเซียสเนี่ยได้ทันท่วงทีอย่างแน่นอนนะครับก็เลยคิดว่าทางด้านตัวของแอสตานั้นนะครับไม่น่าที่จะเสียเวลากับมังกร5หัวมากสักเท่าไหร่นะครับผมอาจจะแบบว่าตอนหน้าเนี่ยก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วก็จบแล้วนะครับผมก็ต้องรอดูกันว่าจะเสียเวลากับมังกร5หัวเนี่ยนานสักแค่ไหนนะครับผมและจะทันในศึกอีก3วันหรือเปล่านะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับและเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับผมเกี่ยวกับศึกที่กำลังจะใกล้เข้ามาถึงแล้วแล้วมันก็เรียกได้ว่าจวนเจียเวลามากๆนะครับเราเองก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าฮิโนคุนิเนี่ยมันอยู่ห่างจากประเทศโคเวอร์หรือว่าอาณาจักรโคเวอร์เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับและต้องใช้ระยะเดินทางเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยซึ่งคิดว่ายังไงคิดว่าแอตตาเนี่ยไปทันหรือเปล่าหรือแบบว่าแบบเฉียดฉิวเลยคือไปเนี่ยเริ่มศึกพอดีอันนี้เนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเล่นกันได้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนผิดเนี่ยหรือพูดผิดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ไปเว้ย